สวัสดีค่ะ ที่นี่วัดแสงแก้วโพธิญาณนะคะ นี่ประตูทางเข้านะ
อำเภอแม่สรวย
อันนี้ก็จะเป็นซุ้มประตูทางเข้าวัดแสงแก้วนะคะ แสงแก้วโพธิญาณ นักท่องเที่ยวเยอะนะช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นเทศกาลทำบุญเนาะ ทอดกฐินผ้าป่าอะไรอย่างนี้นะ นี่คนก็ คนก็จะเยอะ นู่น ว้าว สวย นี่บริเวณหน้าวัดนะคะ พระพุทธรูปองค์ต่างๆ นี่ บริเวณหน้าวัด ทำไมกล้องสะดุด ตอนนี้เราก็จะขึ้นบันไดวัดนะคะ ไปดูข้างในวัดกัน ทางขึ้นบันไดก็จะมีระฆังให้เราติ้งติ้งตั้งตั้งกันนะคะทุกคน นี่ สวย สวยมาก นี่มาก นี่
นี่ลูก ลูกสาวฉัน
ไหว้พระกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเดินสวนหิมพานต์ ป่าหิมพานต์ นี่
ดื้อเนี่ยดื้อไม่ชอบ
ในป่านี่คือแบบอลังการมากๆเลยนะ อันนี้พระทันใจนะ ทางเข้า นี่ สวนป่า นี่นะคะ นี่ เราจะเข้าไปกันแล้ว ดูบรรยากาศ โอ้ ร่มรื่นมาก อากาศเย็นสบาย นี่ นี่นะ สวยมาก เดินเข้าไป
บรรยากาศร่มรื่น ดอกไม้ก็สวย นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมอะไรนะ น้ำตกของทางวัดที่เขาทำไว้นะ สวยอยู่นะ นี่ คือมากี่ครั้งก็ไม่เบื่อ <laughs> มาได้ตลอดเลยวัดอะ มันมีจุดชมวิวจุดท่องเที่ยวจุดนั่งพักเล่นอะไรอย่างเงี้ยแบบ เยอะ เราก็ชอบ อืม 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 น้ำตกค่ะ ไปใกล้ๆก็ได้ ไปใกล้ๆ
เขามีหินให้เราเดินได้นะ วางหินให้เราเดินทำทางให้เราเดิน นี่นะคะ เย็นสบาย อ่ะ
เอาไหมคะถ่ายไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
มีที่พักให้อะร่มรื่น สบายตา มาแล้วสบายใจ เดินเดินดูรอบๆ <laughs> คนหลายเนาะ คนเยอะเนาะ คนเยอะจ้า อืม สวยๆนี่เจอละน้ำพุ
จ๊ะเอ๋ นี่ เจอน้ำพุแล้ว
ไปต่อค่ะ เพราะมีที่สวยๆให้ชมเยอะแยะเลยนะ อืม เขาทำน้ำพุไว้หลายที่มากเลยนะ นี่ นี่ก็มี นี่ค่ะ ตรงนี้ก็นั่งพักได้นะคะ นี่ เขามีทำที่นั่งพักให้เยอะแยะเลย นี่ ดอกไม้ ดอกไม้กับสวน เป็นของคู่กัน สวยมาก ข้างในก็จะเป็นโบสถ์อีกนะคะ โบสถ์เล็กๆ นี่ ในป่าหิมพานต์นี่นะคะ มีโบสถ์แล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปดูถ้ำ ถ้ำลอด <laughs> ที่ทางวัดเขาสร้างไว้ อันนี้เดินผ่านได้นะ ตรงนี้ นี่เห็นไหม สวย นี่ให้ชมกัน นี่ค่ะ สวยมากเลย นี่จะพาไปที่ถ้ำ เราจะเดินเลาะตรงนี้ไป ไปถ้ำลอด ถ้ำคล้ายๆแบบ ที่เขาทำไว้ให้เราได้เดินเล่นอ่ะ เออ นี่สวย นี่ บรรยากาศที่นี่สวยมากอยู่ได้ทั้งวันอ่ะ นี่ นี่ค่ะ ไปได้นะ นี่ น้ำไหล เย็นตาไหมล่ะทุกคน นี่ค่ะ มีน้ำตกย่อมย่อม
อืมสวยจังๆ สวยจริงๆ
น้ำตกตรงนี้ก็สวย มีดอกไม้ด้วย เราจะเดินลอดตรงนี้ไปนะคะ นี่ ทางนี้ก็มี ยืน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 
ได้ยินตรงนั้นค่ะ มองกล้องนะ หนึ่งสองสามแหมพักเติมพลังก่อน มีอะไรให้กินบ้าง มีอะไรให้กินบ้าง ดูตู้นู้นสิไหนดูสิ เอาเลยค่ะ หยิบเลยค่ะ
ของหวานยี่สิบบาท
จ้ะ ฮานาเอานี่ไหมคะ อันนี้อันนี้
ข้าวเหนียวมะม่วงไอติมข้าวเหนียวมะม่วง
ฮานาเอานี่ไหมพ่อเอานี่ไหม เอาไหนคะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
พ่อเอาไหนคะ
อุ้ยฮานะ
จ้า
เอาอันนี้
จ้า
สองสามเท่าไหร่ โอ้กระเป๋าตังค์อยู่ในรถ
พักเหนื่อยก่อนเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวต่อ เติมพลังด้วย ไอศครีมนะจ๊ะ สองสาว นี่
ไอติม
พักเบรก
ไอติม
ติง ติงติงสัตว์
ไอติมนะคะไอติมมะม่วง
เดี๋ยวค่อยไปเที่ยวต่อใช่ไหม กินก่อนใช่ไหม
เดี๋ยว
กลับแล้วยัง
อย่าง
ยังไม่กลับเหรอ
ใส่กินไอติม
จะไปไหนต่อ
กินไอติมอยู่
จริง ร้อนเหรอ
มาเย็น
อ๋อเย็นเหรอ
อร่อย
เราจะไปไหนต่อ กลับบ้านเลยยัง
ยัง
โซนไหว้พระ พุทธรูปต่างๆ หลายโซนเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้ ไปได้ค่ะ <laughs> สวยนี่ สวยมาก วัดแสงแก้วโพธิญาณ
แม่ว่า
องค์พระพิฆเนศนะคะ
ให้ชมบริเวณรอบๆวัดแสงแก้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปตรงนู้น ที่มีองค์พระพุทธรูปต่างๆมาก็จะ ขึ้นบันได วันนี้ให้ชมบริเวณรอบๆนะคะแล้วก็รูปปั้นพระพุทธรูปต่างๆ นี่ค่ะ ก็ จะประมาณนี้นะคะ วัดแสงแก้วโพธิญาณ ข้างบนนู้นก็จะเป็น พระพุทธรูปของ ครูบาศรีวิชัย นี่ค่ะ ขึ้นไปสักการะกราบไหว้ท่านก่อน
ข้างหลัง องค์พระก็จะเป็นสกายวอล์กนะคะ มีสกายวอล์กนะที่นี่ก็มี แล้วก็องค์พระพุทธรูปต่างๆ ให้ดู จะเอ๋ ไปไหว้กับพ่อ
กระเบื้องเหมือนกระเบื้องบ้านเราเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
พระพุทธเจ้าก่อน สาธุค่ะสามครั้งค่ะ
นั่งได้
จ้า นะจ้าอ่ะอันเออสมาธิโอนั่งสมาธิเหรอ สมาธิเหมือนผ้าเหรอ ก่อนสิก่อนจะลุกก็ต้องไหว้พระแล้วก็ค่อยลุกอ่ะ ไม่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  ไม่ไม่ทำแบบนั้น
อืม ตรงนี้สกายวอล์กวัดแสงแก้วโพธิญาณนะคะ นี่ ดู
ไปลงท่านโน้นอ่ะใช่ใช่ตรงนั้นไม่มองลงท่านโน้น
เฮ้ย
ที่ไหนอีก สระแก้วที่ไหนอีก วังน้ำเขียว อุทัยธานี นครสวรรค์ ฮะ ป้าที่เล็กหรือเรื่องการสัตว์ใดถูกได้สัตว์ทอดถูกย้อนไปปกห่มปกห่มรักษารักษาคุ้มครองคุ้มครอง
หน้ามือออก
มหามวลเจ้าจักโมราสภานาปุณท่านทั้งหลายเหล่านับรับหายเสียยังทุกโศกโรคภัยอุปสรรคปัญหาการงานการเงินการดำเนินชีวิตสิ่งไม่ดีนานาทั้งหลายมาลายหายสิ้นไปนั้นว่ามีทุกข์หายทุกข์มีโศกหายโศกมีโรคหายโรคมีภัยหายภัยมีทรัพย์ตะข้อเสนียดจังไรหายไปทันทีมีหนี้ปลดหนี้เป็นเศรษฐีใหม่ร่ำรวยทันใจตั้งแต่วันนี้ไปโชคดีมั่งมีร่ำรวยสุขกายสบายใจมีโชคมีชัยยุมั่นขวัญยืนกระทำกิจการงานสิ่งใดสำเร็จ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  สำเร็จอ่าอาจารย์บุญสบายดีสำเร็จผลได้เป็นเจ้าคนในคนมีสติปัญญาดวงตาเห็นธรรมเดินก้าวเดินทางไปสู่ที่ใกล้ที่ไกลปลอดภัย ไปดีมาดีมีชัยยามีโชคมีลาภผาเปเสยังหมู่มารข้าศึกศัตรูเป็นที่รักเมตตาอินดูกุณาแก่คนและเทวดาคำชูนำดาราพุทธศาสนาอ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 าหุโออืมอืมคำ บุตรีจยาสวาสตาวสาจายุจติวาสิทธิภวันตุเตตนังสิรังภวานังอุปนังปรมังสุขัง กลับไปรวยเนอะ